สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับ Zara และความสดใสในสไตล์เข้มข้นกับรายการ Woman Wow by Vita ค่ะ รายการที่จะรวบรวมทุกความสวยความสดใสมาฝากสาวๆแบบพี่บอกน้องเพื่อนบอกเพื่อน สนับสนุนทุกความสดใสโดย Vita ผลิตสกัดเข้มข้น ดื่มทุกวันได้คุณค่าอาหารทุกวันค่ะ และเมื่อวานนี้นะคะเราก็ได้ไปทำกิจกรรมแบบสนุกสนานเข้มข้นมากๆเลยค่ะ เพราะว่าเราได้นำผู้โชคดีจากทางบ้านนะคะ ไปแปลงโฉมกลายเป็นสาวเซอร์ที่สวย และก็รู้จักการแต่งตัวอย่างมีสไตล์เก๋ไก๋ไม่ซ้ำใครเลยทีเดียวนะคะ และใครที่พลาดชมไปเนี่ยน่าเสียดายมากๆเลยนะคะ แต่ไม่เป็นไรค่ะ Zara ก็มีภาพย้อนมาให้ดูด้วยล่ะค่ะ พี่พอจะรู้แล้วแหละว่าทั้งสามคนเนี่ยต้องเป็นแฟนรายการของ Woman Wow by Vita อย่างแน่นอน เอาละค่ะ ตอนนี้พี่ซาก็พร้อมแล้วค่ะที่จะพาน้องแอนเนี่ยนะคะ ไปเปลี่ยนลุคกัน ขอรบกวนนะคะ ให้พี่เต้ยเนี่ยช่วยเอ่อออกแบบแล้วก็ดีไซน์ว่าน้องแอร์ของเราเนี่ยจะต้องเปลี่ยนชุดยังไงเปลี่ยนโฉมยังไงให้ออกมาเป็นสาวเซอร์แบบมีสไตล์บ้าง ได้เสื้อผ้าเก๋ๆที่บ่งบอกสไตล์ความเป็นตัวของตัวเองแล้วนะคะ วันนี้เราก็ไปต่อกันที่ทรงผมกันดีกว่าค่ะ เราจะพาแขกรับเชิญของเราเนี่ยไปแปลงโฉมนะคะในการเปลี่ยนทรงผมสวยๆค่ะ รับรองว่าออกมาต้องสวยอย่างแน่นอน แต่ว่าจะไปทำที่ไหนออกมาเป็นยังไงนั้นไปชมตัวอย่างกันเลยค่ะ เป็นคิวของน้องแอร์ที่จะต้องมาเปลี่ยนลุคนั่นเอง รับรองว่าเดี๋ยววันนี้นะคะพี่ซาร่าจะพาน้องๆเนี่ยไปพบกับช่างมือทองที่จะมาเปลี่ยนลุคเปลี่ยนทรงผมของน้องแอร์ให้กลายเป็นสาวเซอร์แบบโบฮีเมียนด้วย
흔한 영화 속 장면처럼
โอ้โห
นี
เหมือนที่พี่พูดเล่ยเมื่อกี้เลยนะคะก็ว่าจะเป็นเราจะทำผมในสไตล์ของโบฮีเมียนแล้วออกเซอร์ๆนิดๆออกแนวยิปซีนะคะ
อืม
ให้เหมาะกับสไตล์ของน้องเขา
ซึ่ง
말을 하는데 자존심
และตอนนี้นะคะ Zara ก็ยังอยู่กับน้องแอร์และก็เพื่อนๆนะคะ เมื่อวานนี้เราได้ไปเลือกเสื้อผ้ากันมานะคะ ออกมาสวยเซอร์มากๆเลยทีเดียว คราวนี้มาถึงของการไปทำผมกันบ้างถูกไหม มีชุดสวยแล้วผมก็ต้องสวยด้วย
ใช่ค่ะ เพราะว่าทรงผมนะคะเป็นการเติมความสดใสให้กับชีวิตค่ะ
ถูกต้องที่สุดเลยค่ะน้องมุกอ่ะเดี๋ยวก่อนอื่นถามน้องๆแต่ละคนว่าปกติเนี่ยมีวิธีการดูแลเส้นผมของตัวเองยังไงบ้างอ่ะเริ่มจากน้องมุกก่อนเลย
ค่ะอย่างมุกนะคะก็จะดูยาสระผมที่เหมาะกับสภาพผมของตัวเองค่ะแล้วก็มีการใช้ครีมบำรุงหลังสระทุกครั้งค่ะ
อืม อืมครีมนวดนั่นเองอ่ะน้องแอร์ล่ะคะ
สำหรับแอร์นะคะเขาจะทำทรีทเมนต์ทุกอาทิตย์เลยค่ะ
อ๋อทำทรีทเมนต์ด้วย
ใช่
แล้วก็น้องอะตอม
ของของตอมนะคะก็ได้สูตรมาจากรายการของพี่ Zara นะคะ
จริงหรือเปล่าสูตรไหนอะคะ
ค่ะสูตรที่ใช้ดอกไม้อะค่ะในการหมักผมนะคะก็ทำให้ผมเนี่ยมีกลิ่นหอมแล้วก็นุ่มด้วย
อืม โอ้โห น่ารักมากๆเลยนะคะพี่ซาดีใจมากๆเลยนะที่น้องๆได้เอาเคล็ดลับจากรายการของเราเนี่ยไปทำเองที่บ้านด้วยโอ้โหน่าภูมิใจจริงๆอ่ามาถามถึงเรื่องเกี่ยวกับการเปลี่ยนทรงผมปกติน้องๆแต่ละคนนี่เปลี่ยนทรงผมกันบ่อยไหม
ไม่ค่อยเปลี่ยนนะคะไว้ผมยาวมาตลอดตั้งแต่มปลายเลยค่ะ
มุก อืมไม่เคยทำสีด้วยใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ผมดำสวยมากๆเลยอ่าแล้วน้องแอร์ล่ะคะ
ก็เปลี่ยนบ่อยมากประมาณสองเดือนครั้ง
อืมแอบไปไฮไลท์มาด้วยนะเหมือนจะรู้อ่าแล้วน้องอะตอม
<laughs> ประมาณนั้น
ของตอมไม่ค่อยเปลี่ยนเท่าไหร่ค่ะก็จะมี ตัดด้านหน้าเวลาที่ยาวขึ้นอะไรอย่างเงี้ย
อืมเวลามันจะเข้าตาใช่ไหม
ใช่ค่ะ
สำหรับพี่ Zara เนี่ยพี่ Zara ก็ชอบทำผมเหมือนกันนะแต่ว่าไม่เคยไว้ผมสั้นเลย
ทำไมอะคะพี่ซ่าไม่ลองเปลี่ยนไปไว้ผมสั้นบ้างอะ
ก็ก็เคยอยากเปลี่ยนเหมือนกันนะแต่ว่าแบบมันชินกับผมยาวแล้วไงอีกอย่างไม่รู้ว่าผมสั้นแล้วมันจะเป็นยังไงไม่ไม่แต่วันนี้พูดถึงเรื่องทรงผมไม่ใช่คิวของพี่
อ๋อ
Zara ที่ต้องมาตัดผมสั้นนะน้องแอเป็นคิวของน้องแอที่จะต้องมาเปลี่ยนลุคนั่นเองรับรองว่าเดี๋ยววันนี้นะคะพี่
โอเค ค่ะ
Zara จะพาน้องๆเนี่ยไปพบกับช่างมือทองที่จะมาเปลี่ยนลุคเปลี่ยนทรงผมของน้องแอให้กลายเป็นสาวเซอร์แบบโบฮีเมียนด้วย รับรองว่าจะต้องสวยอย่างแน่นอนอ่ะถามเพื่อนๆอยากจะเห็นน้องแอในสไตล์แบบไหน
ก็ให้แปลกตาไปเลยอะค่ะ เห็นแอ้ผมตรงมาตลอดเลยอะค่ะ ก็เลยอยากเห็นแอ้ในสไตล์โบฮีเมียนบ้างค่ะ
แบบลอนๆใช่ไหมอ่ะอะตอมล่ะ
ใช่ค่ะ
ก็ทรงผมที่อยากเห็นแอทำนะคะก็แอบเปรี้ยวนิดนึงอะไรเงี้ยปนป่นเซอร์
นี อ่าแล้วน้องแอล่ะคิดว่าทรงผมแบบเซอร์ๆวันนี้จะเป็นยังไง
ก็คงเป็นดัดหยิกลอนแล้วก็ฟูๆบ้างนิดหน่อยค่ะ
โอ้โห รับรองว่าวันนี้ต้องถูกใจอย่างแน่นอนนะคะแต่ก่อนที่เราจะไปทำผมกันนะคะเดี๋ยวให้เพื่อนๆไปพักชมมิวสิกวิดีโอฮิตๆกันก่อนค่ะในช่วง Vita Mix Hit